สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิปวิดีโอซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ รุ่นนี้ครับ อาการที่เสียก็คือซักได้ครับ แต่ปั่นแห้งไม่ได้นะครับ ปั่นแห้งไม่ได้นี่ครับ ฐานก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ปั่นแห้งไม่ได้ ก็เรามาแกะดูนะครับ ครับเราแกะดูมอเตอร์นะครับ นี่ครับ ก็หมุนดีอยู่นะครับ ไม่ขูด แต่ไม่รู้ว่า ลวดจะขาดหรือเปล่านะครับ จะถอดมาเช็คขดลวดดูนะครับ ครับก็ได้ถอดมอเตอร์ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับมอเตอร์ แล้วก็ แคปนะครับ มอเตอร์เสียนะครับ ขดลวดมันขาดนะครับ นี่ครับ ขดลวดมันขาดมอเตอร์เสีย เราเปลี่ยนมอเตอร์แล้วก็เราต้อง เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับนี่ ยางกันน้ำนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตัวนี้ด้วยครับ นี่ครับแคปครับ เนื่องจากว่า น้ำเข้านะครับน้ำเข้าในมอเตอร์ ทำมอเตอร์ช็อตแล้วก็ขาดนะครับ สาเหตุที่น้ำเข้าก็คือตัวนี้เสียครับ ซีลกันน้ำมันเสียครับก็เลย น้ำมาเข้ามอเตอร์นะครับ เราต้องเปลี่ยน3อย่างนะครับเป็นมอเตอร์แล้วก็ซีลกันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ แคปนะครับ เอาสักครู่นะครับ ครับเราก็ได้ซื้อ มอเตอร์ตัวใหม่มานะครับ นี่ครับ นี่มอเตอร์ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวเก่านะครับ แล้วก็มี ยางกันน้ำด้วยนะครับตัวใหม่ แล้วก็แคปนะครับ ก็ได้ซื้อใหม่มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบดูนะครับ ประกอบดู ครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วก็มาลองเครื่องดูนะครับ เก็บยังอยู่นอกนะครับ แต่ว่า ต่อเสร็จแล้วนะครับยังอยู่นอก นี่ครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ ครับใช้ได้แล้วครับ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แล้วก็ เข็บด้วยครับ นี่ครับ ยางกันน้ำครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ